ทีนี้ <coughs> เรา จะมา หา เราสามารถที่จะแสดงความสัมพันธ์นะครับระหว่างค่าความถี่แสง กับค่าความยาวคลื่นแสงได้ครับฉะนั้น สูตรถ้าเกิดว่าเราจะหาค่าความยาวคลื่น หรือ ค่าความถี่แสงครับ มันจะมีความสัมพันธ์ก็คือ v เท่ากับ c ส่วนด้วยแลมดา v นี่คือเป็นค่าความถี่แสงครับส่วน c ก็คือเป็นค่าความเร็วแสงที่เดินทางผ่านสูญญากาศ โดยปกติแล้วก็จะให้มีค่าประมาณอยู่ที่ประมาณ3คูณ10ยกกำลัง8เมตรต่อวินาทีหารด้วยแลมดาแลมดาตัวนี้ก็คือเป็นค่าความยาวคลื่นหน่วยเป็นเมตรครับ คือบางครั้งเนี่ยความถี่ของแสงเนี่ยเราสามารถที่จะให้คำนิยามหรือ definition มันว่าเป็นสีได้หมายถึงว่า สีของคลื่นแสงแต่ละสีมันจะมีค่าความถี่ที่ไม่เท่ากันครับอย่างเช่น สีแดงครับจะมีค่าความถี่อยู่ที่ประมาณ 4.615 คูณ 10 ยกกำลัง 14 เฮิรตซ์ ก็เมื่อแปลงครับโดยใช้สูตรข้างบนนะครับแปลงจากค่าความถี่ไปเป็นค่าความยาวคลื่นก็คือเอา3คูณ10ยกกำลัง8เมตรต่อวินาทีก็คือค่า c หารด้วยค่า แลม อันนี้ถ้าเราอยากจะหาค่าความถี่ก็ต้องรู้ค่าแลมดาแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ค่าแลมดาก็กลับสูตรเอาก็คือแลมดาเท่ากับ c หารด้วย v v ก็คือค่าความถี่ฉะนั้นเราต้องรู้ตัวใดตัวหนึ่งก่อนครับเราถึงจะหาอีกตัว ฉะนั้นอย่างแสงสีแดงตัวเนี้ย ค่าความถี่มันอยู่ที่ประมาณ 4.615 คูณ 10 ยกกำลัง 14 เฮิรตซ์ ถ้าแปลงครับเพื่อที่จะหาค่าความยาวคลื่นโดยใช้สูตรข้างบนก็จะได้ประมาณ 650 นาโนเมตรครับ ถ้าเป็นแสงสีส้ม ก็จะมีค่าความถี่อยู่ที่ประมาณ 5.084 คูณ 10 ยกกำลัง 14 เฮิรตซ์ เมื่อแปลงเป็นค่าความยาวคลื่นก็อยู่ที่ประมาณ 590 นาโนเมตร หรือแสงสีเหลือง yellow นะครับ มีค่าความถี่อยู่ที่ประมาณ 5.263 คูณ 10 ยกกำลัง 14 เฮิรตซ์ถ้าแปลงเป็นค่าความยาวคลื่นก็อยู่ที่ประมาณ 570 นาโนเมตร แล้วก็แสงสีเขียวนะครับ จะมีค่าความถี่อยู่ที่ประมาณ 5.882 ครับคูณ 10 ยกกำลัง 14 เฮิรตซ์ถ้าแปลงเป็นค่าความยาวคลื่นก็ได้ประมาณ 510 นาโนเมตร อย่างเช่นแล้วก็สีน้ำเงินจะมีค่าความยาวคลื่นอยู่ที่ประมาณ 475 แล้วก็ ไวโอเลตสีม่วงหรือสีครามก็จะมีค่าความยาวคลื่นอยู่ที่ประมาณ 400 ครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเรามาหาความสัมพันธ์ระหว่างแสงและก็สีของแสงเนี่ย แล้วก็สัมพันธ์กับ แถบย่านความถี่ที่เรานำมาใช้ ครับในทางสื่อสาร ถ้าในทางสื่อสารแล้ว คลื่นความถี่ที่เรามาใช้ก็ ที่มีค่าความยาวคลื่นมากสุด ก็คือเขาเรียกว่าเป็นย่าน radio wave ครับก็มีเขียนว่าค่าความยาวคลื่นก็อยู่ในระดับ 1 กิโลเมตรจนถึงประมาณ 1 เมตร 1 ประมาณ 10 เซนติเมตรย่านนี้เขาเรียกว่าเป็นย่าน radio wave นะซึ่ง เลยจากย่าน radio wave มาก็จะเป็นย่านไมโครเวฟครับก็จะมีค่าความยาวคลื่นอยู่ที่ประมาณ 10 เซนติเมตรจนถึงประมาณ 1 มิลลิเมตรนะครับ เลยจากย่านไมโครเวฟมาก็จะเป็นย่านอินฟราเรดนะครับ แล้วก็ถัดจากย่านอินฟราเรดก็จะเป็นย่าน visible light ซึ่งย่าน visible light นี่แหละครับเป็นย่าน คลื่นความถี่ของแสงที่ตาเราสามารถมองเห็นได้ก็คือ เราสามารถมองเห็น สีของคลื่นความถี่ได้ทั้งของแสงได้ตั้งแต่ค่าความยาวคลื่น 400 นาโนเมตร จนถึงประมาณ 700 นาโนเมตร ก็สีรุ้งนี่แหละครับ ก็คือก็ไล่ไปตั้งแต่ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงครับ ถัดเลยจากย่าน visible light ที่ตาเรา คือตาเราสามารถมองเห็นได้เป็นแค่ย่านเดียวก็คือย่าน visible light ก็คือย่านนี้นะครับ ถัดเลยขึ้นไปจากย่าน visible light ก็จะเป็นย่าน ultraviolet อันนี้ก็จะเป็นย่านที่เรามองไม่เห็น เลยจากย่าน ultraviolet ไปก็จะเป็นย่านเอ็กซเรย์เลยจากย่านเอ็กซเรย์ไปก็จะเป็นย่านแกมมาเรย์ฉะนั้น ย่าน radio wave ย่านไมโครเวฟ ย่านอินฟราเรด ย่านอุลตราไวโอเลต ย่านเอ็กซเรย์ แล้วก็ย่านแกมมาเรย์ ตาเรามองไม่เห็นนะครับ เป็นคลื่นความถี่ย่านที่ตาเรามองเห็นไม่ได้ เรามองเห็นได้แค่ย่านเดียวก็คือย่าน visible light นะครับ